สวัสดีค่ะ เนกขัมมะ มาดามแองเจิลนะคะ ก็ได้เวลาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ วันนี้บวชเป็นวันที่สองนะคะ มาถือศีลนะคะ เขาเรียกว่าเป็นเนกขัมมะนะถือศีลแปด นะคะ แจ้งล่วงหน้าเอาไว้ในเพจแล้ว แต่ทีนี้เราก็ ปฏิบัติตามกิจของ ชีพราหมณ์นะคะ ทำในช่วงที่เรา คือปฏิบัติให้มันถูกนะคะ ว่าเราสมควรทำอะไรก่อนหน้าหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วก็ ไม่เป็นไรนะคะ เคร่งครัดอยู่ใน กฎระเบียบนะคะของการ ปฏิบัติธรรม เช้าตื่นมาก็ตีสามเตรียมตัวแล้วนะคะตีสี่ก็ ทำวัดเช้านะคะ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวที่เหลือ พระท่านก็จะออกไปบิณฑบาตนะคะ พระอาจารย์สุชาตินะคะ คือท่านเจ้าคุณสุชาติเจ้าอาวาสนะคะ เจ้าอาวาสของวัดญาณสังวรารามวรวิหารนะคะ เมือง เขาเรียกอะไรนะ พัทยานะ ก็แถบนี้เขาเรียกสัตหีบแล้วล่ะนะ เป็นวัดที่กว้างใหญ่สวยนะคะ ช่วงนี้ มีคนบวชน้อยนิดนึงก็ประมาณสิบกว่าคนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเข้าออกกันทุกวันเลยนะคะ มาดามก็มากับ แอดมินนะคะ ผู้จัดการนะคะ ก็คือ น้องใหม่มินนะ ก็บวชนะ ได้บุญได้กุศลกันไป เราทำสิ่งใดได้เราก็ทำนะคะ เพราะว่ามันเป็นกิจของชาวพุทธที่เราจะต้องทำนะคะ ตอนนี้กำลังจะเข้าไปทำวัดเย็นนะคะ วัดเย็นใช้เวลาประมาณ เกือบสองชั่วโมงนะคะ ก็ ทำในส่วนที่เราต้องทำนะคะ เป็นกิจของ นักบุญนักปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นเรื่องปกติทราบกันดีนะคะ ทำวิดีโอเก็บไว้ให้ดูนะคะ แต่ระหว่างที่ ที่ปฏิบัติธรรมอยู่เนี่ย เราก็จะไม่ทำอะไรที่มันนอกเหนือจากคำว่า ผิดผิดกฎระเบียบเนาะ อันนี้ทำไว้ดูได้นะคะ เพราะว่า ยุคสมัยนี้เป็นโลกของ ไอ ที World ทุกคนก็ ต้อง เขาเรียกอะไรคะ เผยแผ่ พระธรรมคำสอนนะคะ ในทางของพุทธ แล้วก็แจ้งให้ทราบล่วงหน้ากันว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราไปทำอะไร เราใช้ชีวิตแบบไหนอะไรอย่างไรใช่ไหมคะ อืม ประมาณนี้นะคะ ที่มาแจ้งให้ทราบนี่ก็คือจะได้มาร่วมอนุโมทนาบุญ โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ ว่ามาดาม บินมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพื่อ ตั้งใจมาทำสิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งดีงามค่ะ นั่นคือ ได้ชำระล้างจิตใจนะคะ ร่างกายของเรานะคะ ให้มันสบายใจนะคะ เมื่อสมองโปร่งร่างกายก็สบาย เนาะ ประมาณนี้เลยนะคะทำวิดีโอเก็บไว้ดูนะคะแล้วเดี๋ยววันที่ลาสิกขาเราค่อย เอาขึ้นโพสต์กันอีกทีหนึ่งนะคะเวลานี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้วนะคะของวัน วันที่เข้าปฏิบัติธรรมวันที่สองค่ะที่ ที่นี่นะคะวัดญาณสังวรารามค่ะ ขอบคุณมากนะคะอนุโมทนาบุญมา โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ ใครที่เห็นโพสต์นี้ก็อนุโมทนาบุญกับมาดามแองเจิลนะคะผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ